จริงๆงานนี้ใครทำก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ดีที่เธอแนะนำคนกันเองเข้ามา เงินทองจะได้ไม่รั่วไหล
แต่เงินที่ค้างไว้พี่ยังไม่ได้จ่ายให้หนูเลยนะ
อ๋อใช่สิ พี่ลืมไปเลย หลง
ครับ
แจ้งฝ่ายการเงินนะ เงินของเขาค้างไว้1 ปีแล้วค่อยจ่าย
บอสครับ คุณพาเมล่าเขามีเรื่องมาขอพบบอสครับ
พาเมล่างั้นเหรอ ช่วงนี้บริษัทพาเมล่ากำลังลำบาก น่าจะมายืมเงินแน่ๆ เออ เดี๋ยวคุณไปบอกฝ่ายการเงินว่าเตรียมเงินให้ฉันหน่อยนะ เผื่อพาเมล่าเขาต้องการเงินขึ้นมาจริงๆ จะได้ไม่เสียเวลากัน
ได้ครับบอส เดี๋ยวผมไปจัดการให้นะครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีจ้ะนั่งก่อนสิ
ค่ะ ก่อนอื่นหนูขอแนะนำให้พี่รู้จักนะคะ นี่น้องอันเพื่อนของหนูเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีจ้ะน้องอัน
พี่เมย์ที่หนูมาในวันนี้หนูมีเรื่องรบกวนอยากให้พี่เมย์ช่วยหน่อยค่ะ
มีเรื่องอะไรพูดมาเถอะไม่ต้องเกรงใจพี่หรอก
ได้ข่าวว่าบริษัทของพี่เมย์กำลังจะตกแต่งภายในใช่ไหมคะ
ใช่ มีอะไรเหรอ
คือน้องอันเขาทำเกี่ยวกับตกแต่งภายในอยู่พอดี ตอนนี้น้องเขาก็กำลังลำบาก หนูเลยอยากของานนี้ให้น้องเขาทำค่ะ แต่ถ้าพี่เมย์ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ
ที่เธอมาหาพี่เพราะเรื่องของเพื่อนเธองั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ก็ได้ ให้น้องอันเขาเป็นคนจัดการก็ได้ จริงๆงานนี้ใครทำก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ดีที่เธอแนะนำคนกันเองเข้ามา เงินทองจะได้ไม่รั่วไหล
ขอบคุณพี่เมย์นะคะ อันรีบขอบคุณพี่เมย์สิ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่เมย์
แต่พี่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะ
กดอะไรเหรอคะ
เมื่อทำงานเสร็จ รายได้ทั้งหมดต้องแบ่งให้คนแนะนำ10%
ไม่มีปัญหาค่ะ พี่เมย์ไม่พูด อันก็ต้องให้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกคนกันเองไม่ต้องให้ก็ได้
งั้นก็ตามนี้นะ
ต้องขอบคุณพี่เมย์มากเลยนะคะ ต่อไปมีอะไรเรียกใช้อันได้เลยนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก คนที่เธอควรจะขอบคุณน่ะคือพาเมล่าเขามากกว่านะ
ค่ะ
นี่น้องอันมาเอาเงินส่วนที่เหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้หลงเขาไปจัดการที่ฝ่ายการเงินให้เลยนะ
ค่ะ
เออว่าแต่เงิน10%ของพาเมล่า น้องอันจ่ายให้พาเมล่าเขาหรือยัง
คือหนูว่าหนูจะมาคุยเรื่องนี้กับพี่อยู่พอดีเลยค่ะ 10%หนูคิดว่ามันเยอะเกินไป
นี่น้องอันหมายความว่ายังไง
หนูไม่ให้เขาแล้วค่ะ หนูว่าเอา10%นี้ คืนมาให้พี่เมย์5%ส่วนหนูเอา5%แบบนี้เราสองคนต่างก็ได้กำไรกันทั้งคู่ มันไม่ดีกว่าเหรอคะ
แล้วพาเมล่าน้องอันจะเอายังไงกับเขา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เมย์ ตอนนี้พี่พาเมล่าเขากำลังลำบาก งานก็ไม่ค่อยมีทำ พี่เมย์มีงานให้ทำตั้งเยอะ พี่เมย์คะ หนูขอมาทำงานกับพี่นะคะ
วันนี้น้องอันทำให้พี่หูตาสว่างขึ้นไปอีกขั้นเลยนะ
พี่เมย์หมายความว่าไง
เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้พี่รู้สึกว่า ถ้าพี่จะด่าเธอ เธอยังไม่คู่ควรกับคำด่าของพี่เลย หลง
ครับ
ส่งแขก
เชิญครับ
พี่เมย์ แต่เงินที่ค้างไว้พี่ยังไม่ได้จ่ายให้หนูเลยนะ
อ๋อ ใช่สิ พี่ลืมไปเลย หลง
ครับ
แจ้งฝ่ายการเงินนะ เงินของเขาค้างไว้1 ปีแล้วค่อยจ่าย